หน่อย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 
เฮ้ยเฮ้ยรีบเก็บแผงทำไมวะเฮ้ยอุตส่าห์ตั้งใจจะมาซื้อมะนาวสักลูกหนึ่งเนี่ย
ไอ้ยอด โอ้โหเป็นบุญหูกูจริงๆเลย
ทำไม
ที่มึงจะซื้อมะนาวเต็มลูกสักทีวันเนี้ย
เดี๋ยวแม่ป้อมจะรีบไปไหนแล้วไม่ขายของเลย
นี่มันใกล้จะมืดแล้วใครจะกล้าอยู่ล่ะเดี๋ยวก็โดนอีนาคมาหลอกเอาสิไปแล้ว
เออว่ะ กูก็ลืมนึกถึงเรื่องผีแม่นาคไปซะฉิบ
ไอ้เรื่องนี้นะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าจะโทษใครสักคนหนึ่งอะต้องโทษยายปริก
เออ
เป็นหมอตำแยภาษาอะไรวะทำคลอดอีนาคตายทั้งกลม
ใช่
เอาไอ้ยอด
ไอ้จับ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 
ไอ้ เอ็งพูดอย่างนั้นได้ยังไงวะฮะ อีนาคก็มาหักคอข้าพอดี ข้าก็ทำเหมือนที่ทำคลอดพวกเองทุกคนนี่แหละก็ไม่เห็นมีใครตายสักคนนี่หว่า อีนาคมันคงถึงคาด
คาดแน่นไหมล่ะ
ก็พอหลวมๆเว้ยเฮ้ย
อีนาคตายไปก็ดี พี่มากกลับมาจากรบจะได้เป็นของข้า
โอ้ อีสร้อย เอ็งก็ช่างกล้าใช้ผัวต่อจากผีเนาะไม่กลัวอีนาคมันมาทวงผัวมันคืนบ้างหรือไง
กูไม่กลัวหรอกผีสางมีจริงที่ไหน
เฮ้ยผีมีจริงๆนะนี่วันก่อนฉันนะพายเรือผ่านบ้านอีนาคฉันเห็นอีนาคยืนอุ้มลูกกวักมือเรียกอยู่แบบเนี้ย
แม่พุ่มก็เลยรับแม่นาคขึ้นเรือแล้วพายไปด้วยกัน
ใช่ไปทางเดียวกันพอดี บ้าเหรอพี่วอดใครจะกล้ารับผีขึ้นเรือเฮ้ยฉันนี่นะพายจ้ำพายจ้ำจ้ำจ้ำจนปวดแขนไปหมดเลย
คงจะจ้ำนานมากสินะดูสิแขนใหญ่เป็นต้นตาลเลยเนี่ย เมื่อยตรงไหนเดี๋ยวฉันนวดให้
เออตรงนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวสักสองความทอดกำไรจริงๆเลย
ข้านะบ้านอยู่ใกล้พี่มากพอตกกลางคืนทีไรได้ยินเสียงอีนากล่อมลูกทุกคืน โอละเฮ
อย่าโห่สิโห่ก็นึกว่าบวช
เดี๋ยวอีแมน เอ็งได้ยินเสียงอีนาคโหยหวนอย่างนั้นเลยเหรอวะ
ใช่
เท่ากับว่าคืนนั้นเอ็งก็หลับฝันดีสบายเลยใช่ไหม
ยันเช้าเลย บ้าเหรอ นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วเนี่ย
เอางี้ไหม ข้าไปนอนเป็นเพื่อนเอ็งสักคืนไหมวะ
ทะลึ่ง
ป่านเนี้ยไอ้มากมันจะรู้หรือยังว่าเมียมันตายกลายเป็นผีเฮี้ยนเนี่ย
โอ้ยอย่าปลิกไอ้มากจะรู้ได้ยังไงอ่ะมันรบอยู่ชายแดนนู่น
เฮ้ยนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วข้าว่ารีบกลับบ้านกลับช่องกันดีกว่า เดี๋ยวมันมาหลอกเอาหัวโกรธกันหมดไปเร็ว
จะย้าย
เร็วไปเร็วเร็วเว้ย
เร็ว
เอาเอาเอารีบรีบ เดินกันระวังล้มกันล่ะ
เฮ้ยนี่ ถ้าสมมุติว่าไอ้มากมันกลับมาแล้วรู้ว่าลูกเมียตายแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ
นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณน่ะเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย แค่คุณยิ้ม ใจผมมันก็แทบละลาย